ระบุสังกัดด้วยนะ
จอยมีจอยมี
เอาเริ่มเลยค่ะน้องๆเริ่มเลยค่ะ
อ่า จอยครับเห็นล่าสุดไปทำบุญวันเกิดครอบครัวกับพี่น็อต
ค่ะ อ๋อ
อ่า
คือไปทำบุญเนี่ยไม่ได้เป็นทำบุญวันเกิดคุณน็อตนะคะ แต่ว่าคือคุณน็อตเนี่ยเขาเป็นประธานทำบุญปิดทององค์พระ คือต้องบอกว่าจริงๆเกิดมายังไม่เคยทำบุญแบบนี้นะคะเพราะเหมือนแบบเขาเรียกว่าซ่อมแซมองค์พระค่ะ
อ๋อ ค่ะ
คือผ่านกาลเวลาไปก็อาจจะมีชำรุดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุณแม่คุณน็อตเนี่ยเขาทำ แล้วก็คือชวนชวนคือคุณแม่คุณน็อตเขาเป็นคนทำใช่ไหมคะ แล้วก็ชวนคนอื่นๆทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีความรู้สึกว่าอยากทำอ่ะ เพราะเราไม่เคยมีโอกาสได้แบบทำบุญในลักษณะนี้ คืออันหนึ่งเราจะเคยทำแล้ว ตอนนี้เราไม่เคยทำค่ะ
เออแค่จนคล้ายๆหลายๆคนมองว่าเอ๊ะความสัมพันธ์พัฒนาคืบหน้ามากขึ้นไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ่า
กระชับกันมากขึ้น
คือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยว่าแบบความสัมพันธ์จะต้องมาพัฒนามากขึ้นหรือว่าอะไรค่ะ ก็จริงๆทำบุญใครใครว่างนะใครใครชวนจอยว่างจอยก็ไปหมดแหละ หรือว่าบางทีอย่างกฐินที่ผ่านมาเป็นสิบเจ้าเลยนะ
อืม
เออเพียงแต่ว่าถ้าเราเราไม่ว่างเพราะเราไปวัดของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงๆแต่ว่ามันมันมันก็แล้วแต่คือมันไม่ได้พิเศษอะไรแต่ว่าคนทำคนชวนทำบุญน่ะ
อืม อืม
แต่ก็ทำบุญในสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะเราก็อยากทำก็ไม่ได้แปลกที่จะทำแล้วเราก็ไม่ได้ปิดอะไรคือเราก็ถ่ายลงอินสตาแกรม
อืม อ่า
คือมันไม่ได้มีอะไรคือไม่ได้หมายความว่าจะต้องพัฒนาขึ้นหรือว่าอะไรยังไงมันก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ
หรือเลี่ยงที่จะไม่ปิดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ไม่เกี่ยวว่าปิดหรือเปิดหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
คือไม่ ไม่ไม่ได้ปิดหรือเปิดแต่ว่าพอไปทำอะไรแบบนี้ทำเขาทำดีแล้วก็ต้องสนับสนุนน่ะใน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 สิ่งที่ดีอะค่ะเพราะว่าโหมันไม่ง่ายที่จะได้ทำแบบนี้อะค่ะ
อืมอ่า อ่า อืมดูฝั่งพี่น็อตเองเขาก็ปลื้มนะคะไปทำบุญครั้งนี้ ปลื้มเป็นพิเศษ
เรื่องไม่ทำบุญ
ปลื้มปลื้มเป็น
เออทำบุญกับพี่จอยด้วย
เรื่องที่ที่เราไปด้วยเออ
เออเพราะมันเป็นการทำบุญใหญ่แล้วแบบมาทำบุญด้วยกันอะไรอย่างนี้ฮะ
ไปร่วมด้วย
คือ คือไม่รู้สิแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอะค่ะคือทำบุญมันก็ดีอยู่แล้วเราก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะต้องปิดหรือว่าอะไรอะคือเราทำสิ่งที่ดีอะค่ะ
อืม อ่า ค่ะ
อืม
เห็นพี่น็อตบอกว่าก่อนอัพรูปลงต้องแบบมีขออนุญาตจอยก่อน
อ่าขออนุญาตบอกขออนุญาตโพสต์
เมาไปจริงๆไม่ได้ขอ
<laughs> อ๋อ
บางทีมันก็ขึ้น status ไปคือไม่ได้ขอเขาจริงๆคือไม่ได้ขอคือเพราะว่าเขาเห็นจอยลงรูปแล้วจอยลงรูปก่อนลงรูปในอินสตาแกรมรูปรูปพระค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีรูปคนอะไรคือเป็นรูปพระเขาก็เลยเอ้ยก็คงลงได้อะไรอย่างเงี้ยคือแต่
อ๋อ
อ่า
ว่าก็เมาไปคือไม่ได้เขียนไม่ได้ขอค่ะเขาก็เขียนของเขาไปค่ะ
อ่าพอลงปุ๊บก็เลยเป็นกระแสปั๊บเลยพี่
เออ
ค่ะ
จอยรู้สึกไงบ้างคะพอพอลงรูปปุ๊บมันก็มีกระแสเนี่ยอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเพราะพัฒนาสัมพันธ์เออ
ดีค่ะก็มีกระแสไม่งั้นพี่คงไม่มีอะไรสัมภาษณ์ค่ะ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้มีใครมาสัมภาษณ์จอยก็ดีค่ะเดี๋ยวจะลงบ่อยๆค่ะ
หลายคนก็ลุ้นไงแบบว่าเออ
ลุ้นว่าเมื่อ
เออความสัม
ลุ้นเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างงี้จะ
ไหรเขา
ก็ยังค่ะก็เรื่อยๆค่ะก็ไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะไม่ได้แปลว่ามากขึ้นหรือว่าน้อยลง
เหมือนเดิม
อืม
อะไรค่ะเราก็ใช้ชีวิตปกติ
ถามเรื่อง
อืม
ของขวัญวันเกิด
แล้วของของวันเกิดนะคะให้อะไร
ที่เราซื้อให้แต่วันก่อนพี่เราไม่บอกว่าเป็นอะไร
ที่ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร พี่น็อตไม่ยอมบอก บอกได้ไหมครับ
บอกได้ค่ะ คือก่อนหน้านี้นักข่าวชุดหนึ่งได้ถามไปเชื่อไหมว่านั่งคิดอยู่หนึ่งนาที <laughs> แล้วเขาก็มีคำใบ้ว่าเป็นของ ใช้
เออ
บางทีซื้อเราก็ลืมก็คือเป็นเข็มขัดค่ะ
อืม อ๋อทำไมถึงเลือกซื้อเข็มขัดให้คะ
เออเป็นเข็มขัด เขาไม่รู้จะซื้ออะไรค่ะ <laughs> คือว่าบางทีการซื้อของขวัญให้คนมันยากอ่ะ
อืม
มันก็ดูอะไรที่มันง่ายๆกลางๆแล้วเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้ารองเท้าอะไรมันยากมันไซส์ด้วยแบบด้วย
อืม
ค่ะ
สไตล์ด้วยเข็มขัดง่ายดีถามคนขายก็ได้ค่ะเออ
อา
เป็นแบรนด์เนมอะไรยังไงไหมคะพี่จอย
เออเป็นแบรนด์
ถ้าบอกแบรนด์เดี๋ยวเป็นงานโฆษณาค่ะเพราะเขาไม่ได้จ่ายค่าตัวมา
อา
<laughs> ก็ก็โอเคอะค่ะอืมก็ค่ะ
ก็ประมาณหนึ่ง อาๆ
คือคือเราคงไม่ถามว่าถูกใจหรือเปล่าเพราะว่าให้ของขวัญคนมันก็คือของขวัญนะคะ
ขวัญ
อืม
เออ
เออตอนให้
ใส่ทุกวันเลย
ไม่ไม่หรอกค่ะ
เออตอนให้นี่หน้าตาพี่น็อตเขาเป็นยังไงคะ
ปกติ
เซอร์พงเซอร์ไพรส์บ้างไหมพี่
ปลื้มปริ่มหรือเปล่าคะ
ก็ปกตินะ
<chuckles> หรือว่าไม่ได้ใส่ใจคะพี่
ก็ปกตินะ
<laughs>
<laughs> ก็ให้อ่ะแล้วก็ก็ก็ยื่นให้เฉยอะไรแค่นั้น
เออ
อืม
เองอะค่ะ
อืม
เออเนาะ
โอเคนะครับขอบคุณพี่จอยครับ
โอเคไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กลับบ้านกันเลย